มื้อนี้เนาะมีโอกาส พามาชมเนาะ อ่างกุ้งกุ้งฝอยเนาะ ว่าเลี้ยงได้มาประมาณเดือนปลายแล้วเนาะ ก็จะมี อ่าผักตบเนาะ ผักตบ แล้วก็ หญ้าฝรั่ง หญ้าฝรั่ง ผักบุ้ง ผักบุ้ง และอันที่เขียวๆน้อยๆนี่หลายๆนี่เนาะ อันที่เขียวๆนี่นี่แม่น แหน่แดง แหน่แดง เขียวแดงแดงแดงเนาะปนกัน แหน่แดงนี่บ่แม่นว่าอ่า เฮา เพียงแต่ว่าปลูกหรือว่าปลูกให้อ่ากุ้งฝอยเนาะ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้นเนาะแม่นเฮาจะ อ่านำไปเกือเป็ดเกือไก่พร้อมเนาะ มันจะมีผลประโยชน์หลายอันเนาะแหน่แดง เป็ดไก่ก็อยู่ทางพุ่นเนาะ แล้วส่วนนี้เนาะ ท่านผู้ชมอาจจะ สงสัยว่าเฮาเฮ็ดมาเพื่อหยัง ตัวนี้แม่นเฮาจะเฮ็ดมาเนาะ เป็นบ่อนให้อาหารกุ้ง ให้อาหารกุ้ง เป็นหยังเฮาจึงเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้เวลาเฮาให้อาหารกุ้งหั้นน่ะ อาหารที่ว่ายังเหลือ อาหารที่กุ้งกินบ่หมดมันจะเน่า ถ้าเฮาหว่าน ให้ทั่วแถวอ่างนี่นะจะเฮ็ดให้ อ่า น้ำมีโอกาสที่ว่าจะ เสียหลาย สำหรับกุ้งฝอยเนาะ แม่น ลองเบิ่งเนาะว่าจะเห็นบ่กุ้งฝอยเพราะว่าตอน ตอนค่ำจะเห็นดีเนาะแต่ว่ายามเว็นนี่กุ้งจะ ลี้ ลองมาเบิ่งนำกันว่าจะโชคดีบ่เนาะ จะเห็นกุ้งฝอยบ่เนาะ เห็นเห็นบ่เห็นบ่ท่าน เห็นบ่กุ้งฝอยเฮา ใส่แล้วตัวใหญ่เด้เก่ เห็นบ่เนาะผู้ชมกุ้งฝอย เห็นบ่เนาะ กุ้งฝอยตัวน้อยๆเนาะ บ่สังเกตดีอาจจะบ่เห็นเนาะ จะมีตัวน้อยตัวใหญ่ปนปีกัน เห็นบ่เห็นบ่ผู้ชม เห็นว่ากุ้งฝอยดิ้นไปดิ้นมา ตูงามเนาะ ตัวนี้ก็จะแม่นบอล เขาจะเอากระเบื้องที่ว่า เศษเหลือหันเนาะ มาวางไว้ เพื่อเป็นบ่อนอันอยู่อาศัยของกุ้งฝอย เห็นบ่กุ้งฝอยตัวน้อย นี่ก็จะแม่นบางครั้งเขาก็อาจจะให้อาหารแน่เนาะแต่ว่าเขาจะให้จำนวนหน่อย ที่วางไว้อยู่ในอ่าง เห็นบ่กุ้งฝอยตัวนี้น้อยเนาะ กุ้งฝอย โอเคมาฮอดนี่ พาชมเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่เด้อคลิปหน้า